อำเภอโพไซต้องซึ้งใจถ้าท่านได้มา โพไซดินแดนดอกฟ้าเทพไทยเทวายกให้เป็นต่อ บ้านป่ากะลางป่าคาชุมชนสาวงามละออ อยากมีแฟนสวยละก็ให้มาติดต่อ ที่เมืองโพไซ ได้มาพบขวัญตาสาวนาวาสาวนาก็โรง สุดสวยแม่สาวคิ้วโกงสาวบ้านสำโรงสาวบ้านแก้งพาย นางนาคามสาวงามขึ้นชื่อฤทัยจอมปลวกสูงปองเป้าลือไกลสุดสวยใช้ไหลคือสาวน้อยดอนซอน บ้านสังกุง ดอนชาติบ้านดงตาวัง สาวน้อยสาวสวยดอยชัง สาวดงตาวังเขาลือกระชอน หินหอมทางแดง
ท่านสวัสดิ์ ท่านสมบัติ ท่านตำรวจตรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ท่านนายกิตินันท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ท่านพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี และผู้ที่รังสรรค์งานเทียนในปีนี้ได้อย่างอลังระเวงขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการธนพรบุญเพิ่มผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีขอบคุณท่านมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณท่านสุทธิบุญเทียมประเสริฐประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานีและที่สำคัญอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านนฤชิตน้อยวงศ์ประธานสภาอุตสา
การท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แหล่งสดที่อยู่ในดวงใจของทุกๆท่านนั่นก็คือท่านประธานในพิธีผู้เกรียงไกรอุมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ประชาชนเป็นปราบลืมประชาชนเป็นปราบลืม ไม่ลืมห้องตาเถิน มันเอ่ย
และนี่คือ นะครับพร้อมเพรียงสนุกสนานนะครับมาสู่การแสดง
กาย เหลือง
นะคะก็จะมีทั้ง ที่เป็น ฆราวาสแล้วก็เป็นฆราวาสด้วยนะคะเป็นพระสงฆ์นะคะได้ร่วมกันรังสรรค์เพลงครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกสุรนะคะ C T V Thailand ด้วยค่ะขอกราบขอบคุณนะคะพระครูสารพัฒนสุนทรเจ้าอาวาสวัดสามสีและทีมงานนะคะพระภิกษุสามเณรทายกทายิกาชุมชนดอนเจ้าปู่ทองแดงและชุมชนบ้านหนองแวงค่ะ
จุดประลับพิธีบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับเนาะ เอ่อป้ายเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาจะเริ่มแสดงได้ครับเด้อพอมีจุดการแสดงทายอีกอยู่สี่จุดครับ วันนี้นะครับจะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ขบวนนะครับขณะนี้เข้ามาสู่ขบวนที่ สิบแปด
Unique melodies that highlight unique identity of the people from Ubon Ratchathani.
ขอบคุณ ผู้ถือป้ายนะคะขอบคุณเด็กหญิงอาชิรยาดำรินางสาวค่ะเคลื่อนไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะเพื่อให้นักแสดงนะคะได้แสดงต่อหน้าท่านประธานในพิธีนะคะ ขยับไปอีกหนึ่งร้อยเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ การแสดงของโรงเรียนเวียงตะวันวิทยานะคะจากอำเภอเดชอุดมค่ะเป็นการฟ้อนกลองยาวนะคะเป็นการแสดงประกอบเพลงบรรเลงของวงกลองยาวที่มีจังหวะช้าปานกลางและเร็วนะคะขณะนี้ก็เป็นจังหวะในช่วงช้าๆนะคะประกอบกับคำร้องและก็ทำนองนะคะแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ในแบบชาวอุบลรูปแบบการแสดงคือนาฏศิลป์พื้นเมืองอีสานแบบร่วมสมัยที่ประยุกต์และบูรณาการความสวยงามระหว่างประเพณีดั้งเดิมในยุคของปัจจุบันร่วมกันกับวัฒนธรรมชาวอีสานในรูปแบบการแสดงฟ้อนกลองยาวของลูกหลานชาวอำเภอเดชอุดมค่ะ
Young generation of local people from Detudom performing, combining beauties of both traditional costume and modern influence. This performance celebrates cultures of Isan people through a long drum dance, showing the talents and heritage of the children and grandchildren of Ubon Ratchathani province.
จังหวะเริ่มขยับขึ้นแล้ว
เอาแล้วครับเริ่มยาวแล้วครับเริ่ม
พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่ขันบก
โต๊ดนะ <laughs> ไปเองถึงน้องเรียนเนาะ
แม่นมาแต่สื่อ
จังหวะเริ่ม กระชับเข้าเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็จะยาวแล้ว เอาแล้วครับ พูดนะพูดนะ เฮ้ยเอาละเด้อบัดนี้ เออ
การแสดงของขบวนต้นเทียนพรรษาและก็การแสดงจากพี่น้องชุมชนต่างๆนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า จุดการแสดงจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ จุดที่สองจะอยู่บริเวณลานขวัญเมือง หรือว่าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเดิม จุดที่สามหน้าโรงแรมยูโฮเทลนะครับ จุดที่สี่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์และจุดสุดท้าย บริเวณปั๊มน้ำมันบางจากกิโลศูนย์ครับ ชะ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  ท่านรองสำเริงก็กำลังขยับครับ เดี๋ยวท่านจะฟ้อนแล้วครับพี่น้องครับ
เห็นรองผู้ว่าก่อนแล้วบัดนี้เบิ่งหัวหน้าสำนักงานได้บัดนี้ บุญบานเฮาค่ะ
ฟังแนวนี่ผมขึ้นว่าสาวแหล่เด้เนาะ
แม่นบอกสาวแหล่เลยนะครับ
แม่สาวแหล่เด้นี่สาวแหล่เด้นี่เอา
สาวแหล่บ้านนาเนี่ยนี่
มามามาเอามาพี่น้องมาม่วนเอามา ทีมงานกล่องยาวกับม่วนพ่อกล่องยาวนะพุ่น ทั้งชิงทั้งฉาบครับ
เลยนะครับกองยาวเพิ่น
เสียงพิณเสียงแคน
กองยาวเพิ่นบ่ธรรมดานะครับหนูน้อยกลองยาว
โอ้โห พ่อแม่พี่น้องสิเฮ็ดหยังอยู่คันบ่ปรบมือให้ลูกหลานเวตะวันค่ะ
โอ้โห เหลือเหลืออีกสี่จุดการแสดงครับ เต็มที่ทุกชุดทุกจุดการแสดงครับ
บอกแล้วว่ามาอุบลนะคะ อิ่มอุ่นและปลอดภัย
กองยาวก็อยู่ครับพี่น้องที่ฮอดเสียงที่ฮอดเดชเนี่ยก็อยู่ใส่กัน ผมคือฮอดเพลงอันโคกน้องหน้าสายันอันเดียวนะที่ฮอดอีกว่ามันมา
ศิลปินนี่มันมันมันมา
เฮ้ย นี่คือตำนานอีกตำนานหนึ่งนะครับ
ความทรงเดชครับพี่น้องเฮาเพิ่นสิไปเทศบ่นอฮะ
เวิร์
มันคือหน้าตาเป็นตา
เพิ่นเอาไว้ให้เฮาบ่
เพิ่นจังไดเนาะเพิ่นคือบ่ปากเนาะเพิ่นคือบ่โบกไม้โบกมือเนาะ
อ่า
เพิ่นว่าเมิดความสิเว้าเบิ่งเอาโลดเพิ่นว่า
และนี่คือความยิ่งใหญ่สวยสดงดงามครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศได้รับรางวัลมาแล้วตาอ่อนซ้อนตาอ่อนซ้อน
โอ้โห โอ้
แม่น
สองล้านบาทครับผู้ค้า
สาธุโล
สาธุ
สา ธุพ่อแม่พี่น้องครับเอาบุญนำกันนะครับวัดเมืองเดชเนาะ
เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นส่งประกวดก็จะได้อีกแต่ให้ผู้อื่นจ้าว่าสั่นปีนี้วัดเมืองเดชนะคะงบประมาณในการก่อสร้างนะคะสองล้านบาทค่ะขอบคุณอำเภอเดชอุดมเทศบาลเมืองเดชอุดมเทศบาลตำบล
ว่า ครับ ครับผม
สุวัสดิ์สิทธิประภานะครับไทยรัฐสิทธิประภาพร้อมทีมงานได้สร้างหลายผู้หลายคนครับทั้งสร้างรุ่นใหม่สร้างรุ่นเก่า
ครับผม
สืบสานตำนานเทียนไว้ครับ
เป็นเอามาโซ่เนาะพี่กับผมตั้งที่ครับผมครับโซ่ครับโซ่นะครับสวยงาม
ไปสู่เริ่มต้นการแสดงนะครับเชิญเลยครับ
ครับ ลงคะแนน
ตามใจข้าวนะครับน้องงบประมาณในการจัดสร้างต้นเทียนของเพิ่นเนี่ยนะครับจังหวะเขาจะได้เห็นกันนะครับต้นเทียนที่พิมพ์ขนาดใหญ่เลขคืองามงามสะดอกบัตรที่นี่แห่เทียนพรรษาเข้าปีนี้สองมือยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดย้อนย้อนไปวางวันที่สิบหกนะครับเนาะอ่ามาไทยมาบ้านเบิดอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณนลินทร์วิศวโกงนะคะที่ได้ร่วมขบวนสร้างสรรค์แห่เทียนพรรษาให้ที่สามค่ะก็ร่วมกันบรรเลงนะคะจากจังหวัดหนองคายจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมาไกลนะคะ
ไกลมาก
ขอบคุณโรงเรียนวัด กาฬสินธุ์ค่ะ มันสมชื่อของอำเภอเมืองอุบล
ๆส่วนขุนมากกับพี่ได้เลยขุนพ่อครับธรรมนัฐขุนพ่อ ใช่ครับ จากวัดใต้ท่านะครับ
เป็นต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับงบประมาณในการจัดสร้างครับเห็นบอกว่าเลขงามๆครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ
นี่คือสิ่งที่ชาวพุทธวัดนะคะก็ต้องกราบนมัสการพระอเนกพงศ์อธิจิตโตเจ้าอาวาสวัดใต้ท่านะคะพร้อมทั้ง นายช่าง ทั้งหมดนะคะทุกๆท่านขอบคุณท่านธีรพงศ์เก็บเงินไวยาวัจกรวัดใต้ท่านะคะพร้อมทั้งหัวหน้าช่างนะคะ เป็นตะเงิน How many key Be wet on ใต้ท่า Temple?
ติดตามด้วยชุดการแสดงจากอำเภอโพไซนะครับ รถนำขบวนของอำเภอโพไซ อีกสักครู่เดี๋ยวเคลื่อนมาบริเวณด้านหน้าประรำพิธีนะครับ แล้วจึงเริ่มทำการแสดงนะครับ อำเภอโพไซอย่าเพิ่งทำการแสดงนะครับ ให้รถเคลื่อนมาประจำจุดการแสดงบริเวณประรำพิธีก่อนนะครับ
เสาเฉลียงสูงสง่าหน้าผาสูงชันมากพันผลไม้โพใสลมลื่นชื่นตาชายโขงการแสดงชุดนี้อุทยานธรณีสี่แสงเมืองอุบลชนโพไซเมืองดอกฟ้าศรัทธาลำน้อมนำเทียนเชิญครับ
ใส
อีกหนึ่งจังหวะด้วยกันแล้วกันครับสนุกสนานกับอำเภอโพไซ เมืองไม่ใหญ่แต่คนใจดีครับ
โอ้ยเดนางมาเดน้องช่างมาชมขึ้นมาเบิ่งที่บ้านไอ้ไหลของฝั่งโขงไหลคดคงเป็นวางเป็นเวิ้งมีมองตึงมองขึ้นเห็นเวิ้งวังหน้า
ออกมาทางปลาย
ไปเบิ่งกำพอใส่คำบางทีมีของดีของโกมาโชว์เจ้าสาว
ปลายห้า
คนงามเคยไปไหมน้องคนงามละเคยไปไหมน้องไปชมปากบ้องของเทพธาราให้เราสองฝั่งซ้ายขวาสิพาแม่ควันตาไปเบิ่งป่าน้ำเย็น
ลึกๆไกล
ที่เมื่อเบิ่งสามพันโบกมาเบิ่งหินโขกเป็นหลุมเป็นห้อยเดินนับหลุมแอ่งใหญ่แอ่งน้อยเดินนับหลุมแอ่งใหญ่แอ่งน้อยไอ้สิพาเลือกลอยไปถ่ายรูปชี
อย่าลืมพ่อพี่น้องที่ ไปเที่ยวอุบลราชธานีอย่าลืมแวะไปชมความงดงามริมน้ำโขงของอุบลครับ
เบิ่งหินเสียงรักเป็นตับ เอาขาจุ่มน้ำริมฝั่งธาราคงหน้าที่ให้ชีวิตชีวาสมบูรณ์ผู้กล้าอาจมา
ที่ละหกพญานาคตลอดเดือนละประปีนะคะแล้วก็
อุทยานธรณีสวยเด่นใครได้มาเห็นเป็นต้องมนตราธรรมชาติสร้างสรรค์ล้ำค่าเป็นลานมางามตาแห่งเมืองโพไซ ตะเวนงามยามแสงแดดอ่อนไอสิพางามงอนไปยืนเบิ่งผาชันอยู่สวยเหมือนแดนสวรรค์อุทยานผาชันเบิ่งหินยามแลงเบิ่งแสงตะเวนสาดสาดน้ำโขงไหลตาดตอนหินเพลินตา มาเถอะพี่น้องเฮามาที่เดินดินผาเบิ่งวิถีโพไซ ไทยบ้านจับปลาหากุ้งไอ้สิพาไปนุ่งผ้างามผ้าไหมดอกผักเป็นลายผ้าโพไซ ดอกผักเป็นลายผ้าโพไซสวยงามที่ไล่ไปเบิ่งภูทำทองตามองลองเหี่ยวมาเบิ่งทิวทัศน์เป็นเมืองแนมเห็นโพไซขึ้นภูป้อมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอย่างขึ้นบันไดหัวใจชื่นบานเซ่สองโพไซใจตั้งเซ่สองโพไซใจตั้งเชิญมารับฟังเมืองเนียงของดีเมืองโพไซสามสิบเจ็ดปีสุขเกษมปรีปีบารมีพ่อมี
อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมกิจกรรมงานประเพณีแห่
มีเรื่องเมืองสามพันโบกแก่งหินน้ำโยกโขกหินเป็นห้อยหลุมเล็กหลุมใหญ่หลุมน้อยหลุมเล็กหลุมใหญ่หลุมน้อยความงดงามร่องรอยแก่งหินเป็นพันมาเด้อท่านมาชมเมืองโพไซไปคำผู้นำได้ก่อเติม
พระราชธานีนะครับ นำโดยท่าน ภัทรนันท์บุญมานะนะครับท่านนายอำเภอ โพไซพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เสริมสร้างขึ้นปีเรื่องยามง่ายถอยคอยท่านมาเที่ยวชมของไทยเมืองน้อยยังคอยทันมางอนงามเด่นให้มาเห็นให้มาเบิ่งพี่น้องในรำลองแห่เทียนเลี้ยงกันสร้างในต่างสุขสันต์ประเพณีอีสานบ้านเฮาย่อย่อ บ้านเฮา
พี่น้องครับผ่านไปสิบเก้า
ย่ อย่อ
ขบวนกับชุดการแสดงนะครับเมื่อนี้มีทั้งหมดเศร้าเจ็ดครับเศร้าเจ็ดขบวนครับ
อุทยานธรณีสี่แสงเมืองอุบล
เข้าสู่ขบวนที่สิบเก้าครับเมื่อนี้มีทั้งหมด
ฟังนักดนตรี
Posai district is more
ก็ใส่มีของดีฝาก เจ้า
by Mekong River.
บ่ได้เบา จังสั่นจัง
On the other side is Lao P D R.
จะแม่น
A very, very uh, unique, extraordinary landscape. The land of three thousand holes or สามพันโบก and many more tourist attractions. So you visit Ubon Ratchathani, don't forget.
เอานั่นเป็นชื่อกันนะผมเนี่ย
ผมเจียมว่า
โอ้ยทดสอบทดสอบแล้วว่าพี่น้องรักกันดอก
นี้นะคะในกิจกรรมสพตอนประเทศ ค่ะต้องขอประธานอภัยนะคะอำเภอโขงเจียมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนำโขงเจียมประเทศนะคะเข้าสู่สนามนี้นะคะจากรุ่น
Uh, patterns uh, designed by artists from Khong Chiam. Khong Chiam is a small town by Mekong River. Yes, where Moon and Mekong
มีปลาแซ่บหลาย
meet. Yes, the land of delicious fish, black ear catfish, ปลาคัง
ปลาคัง
Yeah, spicy and sour ปลาคัง soup served with ลาบนะลาบปลานะ
อ่า spicy
Yeah, หิวเข่า
การ